ร้อยดวงใจพสกนิกรจังหวัดสุราษฎร์ธานี ร่วมกันประดิษฐ์ผีเสื้อประดับในนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา ในวันที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนื่องด้วยรัฐบาลได้กำหนดจัดงานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา ในวันที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยกำหนดจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บริเวณถนนราชดำเนินกลาง ซึ่งการจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ จะนำผีเสื้อที่ประดิษฐ์จากผ้าไหม ผ้าฝ้าย หรือผ้าตามอัตลักษณ์ของจังหวัดไปประดับในการจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติในครั้งนี้ โอกาสนี้ นายวิชวุทย์จินโต ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้มอบหมายไปยังนายอำเภอ ภาคส่วนราชการ ภาคีเครือข่าย สำนักงานพัฒนาชุมชน กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี และทุกภาคส่วนทั้ง สิบเก้า อำเภอ ในจังหวัดสุราษฎร์ธานี ร่วมผนึกกำลังร่วมใจเป็นหนึ่ง ประดิษฐ์ผีเสื้อประดับในนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา ในวันที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
กิจกรรมในวันนี้นะครับเป็นการประชุมของกลุ่มพลังแม่บ้านทุกกลุ่มนะครับใน สิบเก้า อำเภอของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับและนอกเหนือจากนั้นเนี่ยทางสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับกับทีมงานของพัฒนาการอำเภอด้วยนะครับในการที่จะแนะนำนะครับกับพี่น้องซึ่งเป็นแกนนำในแต่ละอำเภอทั้ง สิบเก้า อำเภอในการประดิษฐ์ผีเสื้อนะครับโดยใช้เศษผ้าซึ่งเป็นอัตลักษณ์ของบ้านเรานะครับในทุกๆพื้นที่ทั้งผ้าปาเต๊ะผ้าบาติกผ้ามัดย้อมอะไรต่างๆนะครับรวมทั้งที่เรามีอยู่นะครับผ้าไหมบ้างอะไรบ้างในการที่จะทำผีเสื้อนะครับเพื่อที่จะส่งไปที่สำนักพระราชวังนะครับในการที่จะจัดนิทรรศการในวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ ซึ่งเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาครบรอบ เก้าสิบ ปี ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง จังหวัดละ เก้าสิบ ตัว ซึ่งของสุราษฎร์ธานีเราเนี่ยเราก็จะคัดที่สวยงามยอดเยี่ยมไว้ เก้าสิบ ตัว แล้วก็ที่เหลือที่เป็นเกรดเดียวกันนะครับ แล้วก็มีคุณภาพดีทั้งหมดนะครับ ซึ่งเป็นการรวมจิตรวมใจของกลุ่มพลังสตรีทั้ง สิบเก้า อำเภอของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ส่งไปที่กองงานในพระองค์ด้วยนะครับ ในการที่จะ เอาไปจัดนิทรรศการต่างๆ ที่จะเฉลิมฉลองเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคมนี้ด้วยครับ